สมมุติว่าวันหนึ่งที่มีสมรสเท่าเทียม 100% ละไม่ต้องกลัวนะคะว่าสังคมจะตีตาเขาเปล่าอุ้ยเป็นลูกกระเทยอะมีแม่เป็นทอมเหรอจริงๆไม่ใช่อะการอบรมจากครอบครัวแวดล้อมของตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าแบคเชื่อมั่นเสมอไม่ว่าคู่ของใครก็ตามในคู่รัก LGBTQ ทุกๆคนเขาจะเลี้ยงลูกของเขาอย่างดีแบบ 100% แน่นอน สวัสดีค่ะแบล็คนะคะสมรักเกิดเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยรจนีนะคะ
คบกันมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่3แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เหมือนตอนนั้นหนูตามจีบแก
ตัวแบล็คเองอะค่ะแบล็คทำงานเนาะแบล็คทำงานเยอะแบล็คเป็นคนแบบบ้ากับการทำงานมากๆคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราอะส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ค่อยมา support ความรู้สึกเราจะเป็นเราที่ไป take care เขานั่นนี่นู่นอย่างเงี้ยพอมาเจอแบบการ take care ที่มันโอเคมากๆนะตอนนั้นนะคะก็ดีก็รู้สึกดีมากอะไรเงี้ย แบล็คมีความคิดอยากจะมีลูกด้วยการตกลงกันด้วยการคุยกันเขาก็โอเคพอดีเลยมันก็เลยยาวเลยทีเนี้ย
เหนื่อยเหนื่อยมากๆ ตอนนั้นมันแบบการเป็นแม่ครั้งแรก แล้วเขาก็เป็นลูกครั้งแรก เขาก็เป็นครูให้เรา แล้วเราก็เป็นครูให้เขา เราก็เรียนรู้ด้วยกัน
การเบี่ยงเบนทางเพศไม่ใช่พฤติกรรมเลียนแบบนะคะจริงๆตัวแบล็คเองอะแบล็คก็ถูกเลี้ยงมาแบบกรอบของเด็กผู้ชายพ่ออยากให้เป็นผู้ชายวันหนึ่งที่เราโดนมาแบบเนี้ยแปลว่าเราคงไม่ส่งต่อเรื่องแย่ๆให้กับลูกแบล็ครู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเขาโตมาเป็นทอมเขาไม่มีปัญหาดีเลยลูกทำเลยเต็มที่แปลว่าเขาเลือกได้
ในความคิดจอยคำว่าพ่อแม่ที่ดีไม่จำเป็นที่จะต้องหนูต้องเป็นแบบนี้นะหนูต้องทำอย่างนี้นะไม่ค่ะจะเป็นแบบให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของเขาทุกอย่างแม่อยู่ข้างหลังป๊าป๊าอยู่ข้างหลังทุกคนอยู่ข้างหลังหนูไปเลยลูกหนูหันกลับมาหนูเจอแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะคอย support เขา
เรื่องการอธิบายเรื่องสถานะทางเพศเนี่ยอันนี้เราคุยกันไว้นานแล้วเนาะเธอเนาะก็คือเรียกแบ็คเนี่ยว่าพ่อนี่แหละค่ะเรียกจอยเนี่ยว่าแม่ใช่วันหนึ่งที่เขาโตมาแล้วอีกในอนาคตณตอนนั้นแบ็คเชื่อมั่นนะคะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะละเขาจะรู้ด้วยตัวของเขาเองด้วยสังคมแวดล้อมด้วยอะไรหลายๆอย่างของเขาอะค่ะ คือตามเพศกำเนิดของเราคือผู้ชายกับผู้หญิงอะค่ะมันก็เลยไม่มีปัญหาในส่วนของการสมรสเท่าเทียมจริงๆแบ็คมองว่าสมรสเท่าเทียมสำคัญกับคู่อื่นๆมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตามที่เป็นเพศอย่างเป็น LGBTQ นะบางคนอยู่กันมา5ปี3ปี10ปีอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งที่เขาต้องมาเลิกกันหรือแบบนั่นนี่นู่นมันก็จะแบบหลายๆอย่างอาจจะไม่ลงตัวหรือวันหนึ่งเขาอยากจะมีบุตรบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเนาะวุ่นวายนิดนึงถ้าวันนี้ที่สมรสเท่าเทียมมันออกมาแล้วแบ็ครู้สึกว่าแบ็คมองนะว่ามันเป็นผลดีต่อพวกเรามากๆ